สงบด้วยไร้ภัยพาน เบิกบานด้วยรู้เรื่องขันธ์ ยึดไว้เป็นทุกข์สุขลาลับพลัน เพ่งพิศทุกวันปล่อยนั้นพึงควร ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันจันทร์ที่ 29 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 7 ค่ำเดือน 11 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมในลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ วันนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในการเดินทาง มุ่งหน้าไปสู่วัดนะพระพิเรนนะซึ่งก็เป็นการ ร่วมนะฟังสวดพระอภิธรรม นะคุณโยมชัยดมผู้นะดูแลในเรื่องของการ ดำเนินงานให้พระสงฆ์นั้นได้ออกอากาศให้ญาติโยมได้ฟังซึ่งลาลับดับชีพไปแล้วเมื่อวันก่อนหน้านี้ ด้วยวัยเพียง 52 ปี ชีวิตคนเราไม่ยั่งไม่ยืนนะไม่แน่ไม่นอน ฉะนั้นยามอยู่ก็ต้องรู้จักในการรักษานำพาตนเองให้ผ่องใส ยามลาลับดับชีพไปก็ฝากไว้ซึ่งคุณงามความดีซึ่งความดีของท่านก็มีมาก นะ <coughs> วันนี้ก็ เดินทางพร้อมด้วยคณะนะจะออกจากที่สำนักประมาณ 16 นาฬิกาก็น่าจะถึง การบำเพ็ญกุศลนั้นจะเริ่มในเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็พรุ่งนี้ ประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ก็ไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ก็คุ้นเคยกันคุณโยมอยู่กันมาเป็น10 ปีเนาะ ก่อนที่จะเข้ารายการก็ต้องฟังเสียงกันก่อนทุกวัน นะส่งคลิปบ้างนะบางทีก็ดูแลเกื้อกูลกันในส่วนนี้ ทั้งกับข้าวกับปลาอาหารการกินทั้งหลายก็ดูแลพระสงฆ์เป็นอย่างดี <coughs> ในเรื่องบุญทานการกุศลใดที่มีก็ ส่งบุญกุศลเหล่านี้ทุกวัน งั้นที่สุดแล้วก็อย่างที่บอก คนดีมักจะอายุสั้นนะก็คงจะไปคติภพอันเป็นสวงสวรรค์ตามที่ท่านได้มุ่งหมาย พอเกิดมาก็ทำแต่บุญแต่กุศลคุณโยม ทำแต่คุณงามความดีเป็นที่รัก ของผู้ฟังทั้งหลาย เรียกหนูทุกคำนะ หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ก็ว่าไป นะก็เป็นรอยยิ้มมันมีเสน่ห์นะ ที่ท่านได้ฝากไว้เป็นที่ให้จดให้จำก็ยอม นะฉะนั้นอยู่เขาอะไรจากไปเขาคนึงหา นั่นคือสิ่งที่ดีงามที่เราทำไว้ทุกครา ยามลาลับ ดับชีวาอาสันเราก็ยังระลึกถึงกันอยู่นะยันยามเป็นยามตายยามจากอย่างนี้ก็ ดูแลกันนะวันนี้ก็ไปร่วม ในการบำเพ็ญกุศลกับท่านนะ ก็ถือว่านะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นอนิจจังให้เราได้พิจารณาฉันเชื่อว่าพระสงฆ์ ทั้งหลายนะก็คงจะ ได้ไปร่วมกันในงานนี้เพราะว่าท่านไม่ได้ดูแลแต่เฉพาะรัศมีธรรมเรารายการเดียวรายการทั่วไปทุกรายการก็มีโอกาสได้รับการดูแลเต็มที่ ท่านผู้ที่ออกอากาศทางสถานีก็คงจะ ได้นะรู้สึกใจหายนะ ในเรื่องเหล่านี้นะพอเกิดขึ้นปับปุ๊บปับนะปัจจุบันทันด่วนวันก่อนยังสื่อสารกันอยู่เลย อย่างที่ว่าเช้าๆเห็นหน้านะสายตาสายสายอยู่สุขสบายบ่ายม้วย ไม่บ่ายยังอยู่รื่นเริงเย็นดับชีพนะเย็นเย็นยังอยู่หยอกลูกด้วยนะค่ำม้วยอาสันไปกันได้ทั้งวัน เราก็ตกใจนะโยมติ๊กโตมากิ้งก้างกันบอกพระอาจารย์บอกเฮ้ยพูดเล่นพูดจริงว่างั้น นะบอกของนี้พูดเล่นไม่ได้นะก็เป็นเรื่องจริงมาลงในเพจแล้วก็ ว่ากันไป งั้นเราเองเนาะนี่45ถ้าอายุพอกันนี่เท่ากับว่าเราเหลือเวลาที่จะรับลานี่ไม่กี่ปีเท่านั้นนะ เวลาของการใช้ชีวิตในการที่จะอยู่ในพระศาสนานี่มันแน่นอนไม่ได้คุณโยม งั้นเรายังอยู่ก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปทำความเพียรต่อไป พรุ่งนี้วันพระ นะ8 ค่ำ ก็เป็นการน้อมนำนะกุศลนะแล้วก็ถือว่าเป็นวันที่ท่านกำหนดในการฌาปนกิจศพไปด้วยนะก็ไปวันพระเลย นะก็ไปส่งดวงวิญญาณกันญาติโยมที่ฟังรายการใครจะไปพร้อมเพรียงกันก็ไม่ไกลไม่ไกลนะอยู่ในกลางเมืองเท่านั้น ก็ไปกันได้ ดังในส่วนของทาง นี้ก็จัดรถนะพาคณะแม่ๆไปแล้วก็ตัวของเจ้าของก็ไปด้วยนะ คืนนี้ก็ไปฟังสวดก่อนแต่เรียกว่าคืนก็ไม่ได้นะเขา18 นาฬิกาเท่านั้นเอง คือ 6 โมงเย็นเขาก็สวดแล้ว ก็ไปกัน นะนั่นก็เป็นการ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะเพราะว่า ก็เป็นที่รักของครอบครัวนะฉะนั้นวันนี้ก็คงไปให้กำลังใจกัน วันนี้พูดถึงเรื่องของบุญกุศลนะก็โมทนาบุญกับโยมไขแสงช้างแก้ว ที่ได้มีศรัทธานะปีนี้ก็ถวาย ปัจจัยกฐิน1กองบุญ 10,000 บาทแล้วก็ยัง นะจัดสรรเรื่องบริวารกฐินนะจัดรถ นะเป็นรถเล็กๆ1คันไว้สำหรับวิ่งงานไปวิ่งงานมา ก็ทำให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้น้ำมันนะ ก็วิ่งมาวิ่งไปนะสำหรับในส่วนของการดูงานนะตรวจงานทั้งหลายนะก็เป็นประโยชน์ท่านก็ตั้งใจถวายไว้ ให้เป็นสมบัติของพระศาสนาเราก็รับโมทนานะ เป็นบริวารที่ท่านจัดสรรให้นี่ก็เป็นของดีคุ้มค่า แต่ก็ไม่ใช่ถึงขนาดหรูหราเอาพอดีพอดีคุณโยมท่านก็ตั้งเจตนา ฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจกัน งั้นก็ให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข ร่มเย็นเป็นสุขนะอยู่ดีมีสุข นอกจากนั้นแล้วก็โมทนาบุญกับนะคุณโยมบุญจารมจำปา ก็เป็นโยมที่ฟังรายการเรื่อยมานะ ก็โมทนาบุญในเรื่องบุญทั้งหลาย ตามสมควรแก่เหตุที่เราได้น้อมนำทำไว้ ร่วมบุญในเรื่องของรั้วสเลด กระจกขออภัยกระจกนะ มีหลายบุญคุณโยม ร่วมบุญในส่วนของกระจกบานกระจก ที่ได้ กำหนดติดตั้งไว้นะก็ได้1ช่องพอดีนะ งั้นก็ได้มา4ช่องเล็ก4ช่องคุณโยม สวยงามมากนะ เมื่อวันเสาร์ก็ติดเสร็จแล้วก็ทดสอบเลยนะทดลองตอนช่วงค่ำ ในการน้อมนำพากันปฏิบัติ เต็มที่แล้วก็ยังใช้เป็นสถานที่รับปานะ นะก็ดูแล ในเรื่องของศาลานะให้เกิดความสะอาดสะอ้านเป็นอย่างดีเพราะว่าของดีๆที่โยมได้ร่วมกันถวายไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนของบุญกุศลที่เราพอจะทำได้เราก็ทำ ในการที่เรามีลมหายใจพยายามลาโลกไปเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกโยม ไปแล้วก็ไปเลยนะมันก็เป็นอย่างนั้น งั้นก็โมทนาบุญกับท่านด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนที่ตั้งใจแล้วก็วันนี้ หินเกล็ดลงมา1พ่วงคุณโยม1พ่วง 8,000 บาทก็ตั้งใจแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็ปรับภูมิทัศน์ด้านหน้าศาลาให้พระสงฆ์ช่วยกันเกลี่ย ส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้ในส่วนของทางเดินที่จะไปสู่ปรกใกล้นะคุณโยม เราจะต้องเอาหินเกล็ดลงก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ปูแผ่นทางเดินที่เราเตรียมไว้ เพื่อเข้าถึงปรกทั้ง6หลังให้แล้วเสร็จสำเร็จไป นี่ก็เป็นส่วนที่มุ่งหมายนั่นในเรื่องบุญเกิดขึ้นทุกวันคุณโยม บุญเล็กบุญใหญ่บุญน้อยบุญมากก็ว่าไปนะตามเหตุปัจจัยเพราะมันจำเป็นคุณโยม <coughs> ไม่งั้นก็เละเป็นดินเลนนะ ก็เข้าไม่ได้ นะงั้นเราก็ต้องวางแผนวางผังไว้ว่าเราจะทำอย่างไรมันเรียบร้อยงดงามในส่วนนี้ ก็ได้ความรู้เคราะห์ปกติเป็นหมื่นคุณโยมนี่เขา นะพิเศษไปขนแบกน้ำหนักไม่เต็มที่เลย 8,000 บาททั้งพ่วงนะ คือตัวลูก 4,000 ตัวพ่วง 4,000 นะใครจะรับประเดิมในส่วนของการเป็นเจ้าภาพหิน ในการนี้ก็จะทำอะไรก็หนักแน่นนะ ก็มีโยมพี่ ครอบครัวพันเดิมวงจะเริ่มบุญประเดิมให้ 1,000 บาทนี่เป็นกองทุนนะ8กองทุนตัวละพันหรือว่ารับทั้งคันเลยก็ 8,000 บาทหรือรับในส่วนของหัวและหางนะครับมีลูกกับแม่นะ นะก็แบกน้ำหนักมาให้นะแล้วก็ลงไว้อย่างดี นี่ก็ให้พระสงฆ์ช่วยกันเกลี่ยไว้เดี๋ยว นะคงจะเสร็จไม่กี่วันนี้เพราะว่านะเขาก็ช่วยกันหลายแรงเลย ต่างก็มีความตั้งใจในการเห็นประโยชน์มากเดี๋ยวนี้ก็สื่อสารกันง่ายๆบอกกล่าวเล่าความกันก็ลุยเลย เต็มที่เราก็ถือว่าโชคดีนะในคณะสงฆ์ที่มีความขยันขันแข็งกันในการนี้ มาร่วมกันพัฒนา งั้นก็โมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมกันในการนี้ ให้ประโยชน์เกิดขึ้นนะเป็นบุญทวี นะกุศลใดที่มีเราก็ทำของเราไว้เพราะมันไม่แน่นอนคุณโยมปุ๊บปับนะ คุยกันเห็นหน้าเนี่ยหงายเงือบไปเนี่ยเป็นไงใช่ไหมหิ้วปีกันเดินมาเดินไปมันไม่แน่ไม่นอนเลยในชีวิตคนเรา ฉะนั้นวันนี้จึงได้ยกคำโคลงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าสงบ ด้วยไร้ภัยพาน เบิกบานด้วยรู้เรื่องขันธ์ยึดไว้เป็นทุกข์สุขลารับพัน เพ่งพิษทุกวันปล่อยนั้นพึงควรหลังจากที่จบคอร์สระยะสั้นไปเมื่อวานก็ ญาติโยมก็มาปฏิบัติกัน ต่างคนก็ต่างเกื้อกูลกัน ตามสิ่งที่เรามุ่งหมาย เพราะการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยก็มีทั้งคอร์สหลักอย่างคอร์สหลักเนี่ยเขาเปิดวันที่8ถึง14ในเดือนหน้าเนี่ยเราก็เตรียมการไว้ แต่คอร์สของเราเปิดทุกวันอยู่แล้วนะจะไปกลับก็ได้หรือว่าจะมาสวดมนต์ตอนไหนก็ได้ แล้วก็ในส่วนของการปฏิบัติในเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนเราก็กำหนดไว้เป็นประจำงั้นญาติโยมก็มากัน มีความตั้งใจงั้นเราจึงได้มีโอกาสได้ปรารภ เรื่องของโอกาส ของชีวิต ว่าชีวิตมันไม่ยั่งไม่ยืนไม่แน่ไม่นอนเราต้องรีบใช้ทุกๆโอกาสทุกๆวันในคุ้มค่า จะได้ไม่เสียดาย นะยามที่เรารับละเราถือว่าเราทำไว้แล้วนะทำไว้ดีแล้วทำไว้ชอบแล้ว คือคนที่อิ่มบุญมากๆเนี่ยเขาไม่ได้กลัวในความเป็นความตายเพราะเขารู้อยู่แล้วเขาต้องไปเสวยความสุขอยู่ในคติภพอันเป็นสุข คือมันเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ที่เขาทำในการขวนขวาย ฉะนั้นคนที่เขารู้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะว่าเขาจะไปคติภพใดเพราะเขารู้ตัวเอง ว่าเขาจะต้องไปในที่ไหนเพราะเขาทำเขาไว้ก็ยอมใจมันจะรู้ในความเบิกบาน คือยามเป็นยามตายเนี่ยหมดจากโลกนี้ไปแล้วเขาก็รู้ทันทีว่าเขาจะต้องไปตรงไหนเพราะว่าใจมันเกษมมากนะ นึกถึงความประโมทเกิดขึ้นในเรื่องของบุญกุศลที่เขาทำเต็มที่ไว้เขาไม่ขาดทุนเลยนะ อยู่ทุกลมหายใจฝากไว้ในเรื่องของบุญกุศลพระศาสนานั้นมั่นคงยาวไกลเพราะว่าสนับสนุนให้เต็มที่เต็มกำลัง งั้นสิ่งเหล่านี้นั้นทำพาให้เขามีความผาสุกนะจะไปให้เขาไปในที่ที่เป็นทุกขตินั้นเขาไม่ไปหรอก เพราะคนที่ทำบุญไว้ด้วยความเพียรทั้งภาคของการเกื้อกูลและภาคปฏิบัติควบคู่กันเนี่ย เขาก็มีแต่ปลดวางนะทั้งปลดปลงทั้งปล่อยวางเนี่ยรวมเป็นปลดด้วยวางด้วย นะก็เป็นอย่างนี้ก็จะไปถือมั่นในเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ไม่มี นั้นร่างขันธ์ที่เขาอาศัยอยู่ในชาตินี้เป็นเพียง ร่างกายที่เอาไว้ใช้สำหรับสร้างสมกุศลอย่างเดียวคุณโยม <coughs> นะสร้างสมกุศลอย่างเดียว งั้นสงบด้วยไร้ภัยพานเพราะว่าการที่เราไม่มีเรื่องราวอะไร คนเราถ้ามีปัญญาเขาไม่หาเหาใส่หัวไม่หาความหมองมัวใส่จิตใส่ใจแน่นอนเพราะว่า เรื่องอะไรคุณโยม <coughs> หัวเราจะไปคันทำไมใช่ไหม ลำพังขี้รังแคก็ยังต้องหนักต้องนั่งสะนั่งดูนั่งแหละยังจะเอาเหามาปล่อยหัวเราอีก <coughs> เขาก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอก นะฉะนั้นใครจะเอาความหมองมัวมาใส่ใจก็ไม่มี อยู่ไม่เบียดเบียนใคร นะอยู่ไม่พาดพิงใครอยู่ไม่กระทบกับใคร ในรูปแบบที่ก่อเกิดเพศภัยให้โศกสันอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขต่างคนต่างอยู่ เกื้อกูลกัน ฉะนั้นสงบร่มเย็นเกิดขึ้นทุกวันเพราะว่าเขาไม่สนใจในเรื่องของการที่จะไปห้ำหั่นกับใคร งั้นด้วยไร้ภัยพานคือตรงนี้ นะใครจะว่าไงก็ปล่อยทั้งหมดทั้งมวลอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ สัมมาอาชีพอยู่กับชีวิตที่เหลืออยู่อันน้อยนิดอยู่ไปเถอะนะให้มันมีความสุขี ฉะนั้นเรารู้ในเรื่องขันธ์อยู่แล้วในขันธ์ห้านี้มันมีเวลาของมันในการครองชีวี เวลาที่มีมันจะสั้นจะยาวเท่านี้เนี่ยไม่มีใครรู้กันโยมแต่รู้ว่ามันไปแน่ๆแล้วมันก็การันตีไม่ได้ด้วยนะ ว่าจะไปเมื่อไหร่จะไปวันไหนจะไปเวลาใด จะไปณสถานที่แห่งใดหรือจะไปแล้วเนี่ยจะไปโผล่ที่ไหน ไม่รู้หรอกเรื่องพวกนี้ งั้นเรารู้อย่างเดียวว่าเราไม่ยึดแล้วนะความทุกข์ที่เกิดจากขันธ์ห้าที่เราต้องอาศัยอยู่นานปี ป่วยก็ป่วยไป <coughs> ตายก็ตายไปแก่ก็แก่ไป แต่ใช้ชีวิตทุกขณะที่มียังสุขีก็ยอม กินให้อิ่ม นอนให้หลับขยับให้รู้อยู่ให้มันมีความร่มเย็น ใช้ชีวิต ยังมีความสุข ไม่ยึดกับเรื่องพวกนี้เพราะยึดไว้เนี่ยเป็นทุกข์สุขลาลับพลันนะ ฉะนั้นเราเพ่งพิจทุกวันเนี่ยปล่อยวางนะปล่อยนั้นพึงควรแล้วก็ปล่อยในเรื่องนี้เป็นไปตามธรรมชาติตราบเท่าที่เรามีลมหายใจก็ทำไปภาพเองก็เหมือนกัน ทุกวันเนี่ยใช้ประโยชน์กับสถานที่อย่างคุ้มค่าทำหน้าที่ของเราตรงนั้นตรงนี้ กว่าจะถึงวันมรณาเราก็เชื่อว่าทุกวันที่เรานำพานั้นเนี่ยมันพัฒนาของมันเองได้ นะมันพัฒนาของมันเองได้ นะอย่างสบายๆงั้นเมื่อเราเข้าใจ ในวิถีธรรม ซึ่งเป็นวิถีทางแห่งการได้พาพ้น ความโศกสัน นะกุศลที่เกิดขึ้นกับเราทุกวันเราทุ่มเททำของเราอย่างนั้นเนี่ยนะมันมีความหมาย เพราะชีวิตมันไม่ยั่งไม่ยืนอย่างที่ว่า เราจะไปเอาแน่เอานอนกับมันก็ไม่ได้ เรามีหน้าที่คือทำให้กิเลสมันจางคลายทำให้มันทุกข์ลาลับหายไปจากหัวใจของเราให้ทุกวัน คือนั่งขจัดกิเลสทุกวันนั่ง ภาวนาพิจารณาถึงความเป็นจริงทุกวัน เราก็ทำอย่างนี้ เนี่ยประโยชน์ที่พึงได้พึงมีมันจะเกิดขึ้น บางคนได้ญาณได้ฌานได้มรรคได้ผลกันกับตรงนี้แหละเพราะเขามีความเพียรเต็มที่ ปล่อยวางในเรื่องของร่างขันธ์ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วในกายนี้ เพราะมันเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้นมาประชุมกันรวมกันอยู่ไม่กี่สิบปี ไม่ถึง100 ปีก็ต้องทิ้งร่างนี้ทั้งทรัพย์สมบัติที่มากมีก็เยอะมันก็ทิ้งหมด ฉันทำอะไรทำซะก่อนใช้อะไรใช้ซะก่อนยังบอกโยมว่าเอ้ยป่านนี้แล้ว นะจะไม่ใช้ป่านนี้จะไปใช้เมื่อไหร่โยมคนหนึ่งก็จะซื้อรถซื้อราเนี่ย ไอ้เราก็สนับสนุนบอกเอ้าซื้อมาเถอะนะถ้ามันมีประโยชน์ในการใช้ จะเป็นแม่ค้าพ่อค้าแม่ขายก็ตามแต่ใช้ไปเถอะนะเราไม่ใช้ตอนนี้จะไปใช้ตอนไหนก็โยมไอ้ตอนที่มือสั่นปับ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 เหยียบคันเร่งไม่ได้แล้วเนี่ยตาก็ไม่รู้เรื่องแล้วมองไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยแล้วจะไปขับยังไง ไอ้ตอนที่ยังแข็งแรงดียังพอไหวเนี่ยเอามาสักคันหนึ่งเอาให้มันปลอดภัยเหมือนกัน ใช้ชีวิตเนี่ยมันมีรถคุ้มครองอยู่ไม่งั้นโอ้โหตาย เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อม ตัวเจ้าของเพราะเป็นห่วงกลัวว่าเงินนั้นเนี่ยจะหมดจะร่อยหรอทั้งที่ยามลาลับดับชีพเนี่ยโอ้คุณโยม เงินนะ ที่มันไม่ได้มารอนะในเรื่องที่จะให้ร่อยหรอมันไปซะก่อนแล้วคุณโยม ไม่ทันหรอกในเรื่องพวกนี้ งั้นบางอย่างเขาคำนวณเวลาเขารู้นี่นะการใช้ชีวิตของเขาในบั้นปลายชีวิตเนี่ยเขาเตรียมพร้อมทุกอย่าง มีท่านพลโทสุประโชคสมบัติวณิชท่านเกษียณวัยมาท่านเคลียร์ทุกอย่างของท่านเลยนะ ท่านรู้ตนเองเลยท่านวางแผนงานของท่านล่วงหน้าว่าท่านจะบริหารจัดสรรอย่างไรแบบไหนทุกวันนี้ท่านยังอยู่ดีนะ70กว่าแล้ว พอถึงเวลาท่านก็ปรับรถของท่านเลยเปลี่ยนป้ายแดงมันไม่ต้องซ่อมอะไรของเก่าท่านเทิร์นเลยนะท่านใช้มายาวไกลจนเกษียณวัยเป็นพลโทนะ พอถึงเวลาท่านก็ไปซื้อป้ายแดงมาเลยแล้วท่านก็ใช้ชีวิตยาวมาเป็น10 ปีคุณโยม ไม่ต้องไปโศกาอาวรณ์กับเรื่องรถราเลยเพราะท่านรู้ดีว่าป่านนี้จะไปวิ่งหาวิ่งซ่อมกันที่ไหน ท่านก็เก็บของท่านเตรียมพร้อมเพราะว่าบ้านมีแล้วที่มีแล้วรถมีแล้วครอบครัวมั่นคงแล้ว ใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมในบั้นปลายนะสงบร่มเย็นเป็นสุขทุกท่านก็จางคลาย นะความโศกเศร้าโศกสันทั้งหลายก็สลายเพราะว่าท่านก็รู้จักปล่อยวาง เนี่ยคนเราวางแผนล่วงหน้ามาฉันไม่ต้องมานั่งพะวงไอ้นั่นก็เสียดายนี่ก็เสียดายเมื่อแต่เสียดายสุดท้ายไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นประโยชน์คุ้มค่า งั้นคนที่เขารู้ตนเองว่าเวลาของเขาเนี่ยที่จะลับลาเนี่ยมันง่ายแล้ว มันใกล้แล้วนะแล้วมันไปง่ายจริงๆนะคนเราคุณโยมถ้าโยมได้ อยู่ใกล้ชิดนะครั้งหนึ่งภาพเองอยู่กับหลวงพ่อสมัยนั้นท่านอายุมากแล้วล่ะนะหลวงพ่อวัดแห่งหนึ่ง กำลังนั่งฉันข้าวกันโยมคุยกันธรรมดาหัวเราะต่อกระซิกกันยังมีความสุขนะ โครมลงมากลางโต๊ะกันโยมนึกภาพสิหน้าคว่ำลงมาทำตรงจานข้าวนะ ทุกคนก็วงแตกใครจะไปนั่งกินต่อโยมโต๊ะจีนกับโต๊ะจีนชั่วโมงนี้แล้วก็ โอ้โหประคับประคองกันนะพาส่งโรงพยาบาลด่วนกันเลยโยมก็นั่งกันอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะ สุดท้ายหมดไป2 ล้านนะโยมก็ลองพิจารณาวูบเดียวนะ เงินก็หายไป2 ล้านนะเข้าเอกชนนะรักษาด่วน ในเรื่องทั้งหลายนั้นเนี่ยชีวิตคนเราคุณโยมนะท่านอายุประมาณ70ขึ้นนะ ในบั้นปลาย มันเป็นเรื่องที่ปุบปับนะใครจะรู้ได้ ถึงเวลามันคว่ำไปเลยคุณโยมมันล้มคว่ำไปเลยยังไม่มีอะไรเห็นแล้วทรงเอ๊ะทำไมค่อยๆเอ็นเอ็นเอ็นโครมคุณโยมก็นั่งกันอยู่ข้างคว้ากันไม่ทันหรอกเพราะว่าก็คุยกันอยู่ดีๆก็ยิ้มแล้วก็ฟุบไปเลย เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ชีวิตของร่างขันมนุษย์เรามันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราจะไปหลงไหลเรื่องของร่างขันมันก็ไม่ใช่ที่ มันเป็นของที่เราบังคับบัญชาไม่ได้ควรหรือในเรื่องพวกนี้ที่มันจะต้องให้เรานั้นยึดเอาไว้นะแบกเอาไว้นะไม่ควรเลยคุณโยมหรือให้กลับมาเกิดอีกมันก็ไม่ควรแล้วก็ในชาตินี้เรายังทุกข์ขนาดนี้เจอสภาพขนาดนี้เรายังจะเอาอีกหรือในชาติหน้าใช่ไหม ยิ่งเห็นในชาตินี้เนี่ยโอ้โหความทุกข์เลยขนาดชาติหน้าก็อย่าเผลอไผลให้โผล่ขึ้นมา ต้องหาวิธีการที่จะให้ลับลาให้หมดสิ้นจากการเวียนว่ายไป สำหรับคนที่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะทุ่มเทเอาจริงเอาจังในเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นญาติโยมที่ปรารถนาความสงบจบด้วยกันที่เรียกว่าสิ้นสุดภัยรีที่จะเบียดเบียนชีวิตนี้ให้โศกสันเขาก็ต้องทุ่มเทคุณโยม เรื่องปล่อยวางในเรื่องขันธ์ในเรื่องหนึ่งนะเข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิต แต่สำคัญที่สุดการขวนขวายนะรักษาดวงจิตของเราให้มันผ่องใส นะถึงแม้ขันธ์นี้ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วแต่อย่าให้กิเลสมันครอบงำได้ นะส่วนปรงก็ปรงไปส่วนกิเลสที่มันครอบงำจิตใจก็ต้องกำจัดไปคุณโยม นั้นฝั่งที่เราต้องทำคือละชั่วเนี่ยเราต้องละอยู่ล่ำไป แล้วก็ต้องบำเพ็ญบารมีอีกนะเสริมความดีไว้นั้นฝั่งบุญก็ต้องทำไป เมื่อเช้าไปรับบาตรโยมนะแสงจันทร์แซ่เจีย ท่านก็ใส่บาตรก็ทำกับข้าวกับปลาโอ้โหทุกวันก็โยมวันละหนึ่งถาดหนึ่งถาดถวายนะ ทำสดซะด้วยนะ ถามว่าเอ้าแล้วที่บ้านกินกันด้วยไหมเนี่ยที่ทำถวายบอกเปล่าที่บ้านกินกันอีกแบบนึง กินยังไงก็ได้เพราะว่าเป็นช่างอะนะบ้านช่างกระจกเขา บอกกินแบบเรียบง่ายธรรมดาแต่เรื่องบุญเนี่ยโอ้โหบ้านเขา ประณีตมากเตรียมพร้อมทุกอย่างกลัวพระสงฆ์เราเนี่ย จะไม่สุขีมีความสุขาเดี๋ยวเกิด นะรับฉันไม่เต็มที่การปฏิบัตินั้นก็จะอ่อนล้าความเพียรที่จะทุ่มเทในเรื่องการรักษากายาท่านทุ่มเทให้ โอ้ยอาหารท่านเดี๋ยวผัดเดี๋ยวต้มเดี๋ยวแกงทุกวันไม่รู้อะไรต่ออะไรทำตั้งใจเพราะว่าขอให้พระสงฆ์ได้ปฏิบัติเอามรรคเอาผลไว้ นะแล้วก็ความเป็นประณีตนั้นมาจากท่านถูกฝึกฝนอบรมบ่มเพาะสั่งสอนไม่ยาวไกล สั่งสมในเรื่องคุณงามความดีไว้ ทำให้ชีวิตของท่านใสแจ๋วเนี่ยดู ทำเรื่องของพระของเจ้าเต็มที่ก็โยมเหมือนโยมหลายท่านก็เหมือนกันนะ แต่เงินตัวเองเนี่ยจะใช้สัก1,000 บาทโอ้โหมือเนี่ยสั่นปะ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  เนี่ยจะไปใช้จ่ายแต่ละอย่างคิดแล้วคิดอีกเสียดายอย่างนั้นเสียดายอย่างนี้แต่พอใส่ซองบุญทำกุศลใดก็ตามที่โอ้โหฟับฟับฟับโอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำได้ เพราะจิตมันรู้เนี่ยคุณโยมว่าเราเกิดมาในชาตินี้เนี่ยเพื่อบำเพ็ญบารมีเพราะเป็นโอกาสเพื่อจะได้เป็นชาติสุดท้าย ไอ้การที่เราจะใช้ชีวิตมันหลงไหลเนี่ยมันเหนื่อยล้ามาแล้วมันเยอะไปแล้ว ตัวเจ้าของมันโอ้เวียนว่ายมามากมีคุณโยม งั้นบางคนเนี่ยเขาจึงรู้ทันทีว่าเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องการขวนขวายทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นเนี่ย มันคุ้มค่าพร้อมที่จะสละ นะตามที่เขาเห็นวิสัยนะด้วยปัญญา รู้ทันทีสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ควรเกื้อกูลให้ ตัวเจ้าของเนี่ยมันไม่มีกิเลสแล้วมันจะไปหลงไหลอะไร กินอยู่หลับนอนอย่างที่ว่านะชีวิตเราก็แค่นั้นกินอยู่หลับนอนขับถ่ายใช้ชีวิตให้มันเป็นไปตามความเหมาะควรเท่านั้นเองคุณโยม นะนั้นตัวของเจ้าของเองก็อยู่แบบเรียบง่ายตามวิธีแต่เรื่องบุญบารมีก็พยายามสนับสนุนไว้ บางทีเนี่ยนะตัวของเจ้าของอยู่ห้องเช่าโดยซ้ำไปแต่ว่าเงินทองที่มีก็เก็บหอมรอมริบนู่นไปทำกฐินนู่นนู่นไปทำวัดทำวานู่น เพราะตั้งอธิษฐานไว้นะเกิดชาติหน้าชาติใดอย่าให้รู้ยากรู้จนเลยว่างั้น นะรวมถึงให้ถึงมรรคผลนิพพานในเร็วไวนะอธิษฐานด้วยแรงบุญ แรงอธิษฐานจิตมันมีพลังใหญ่ สุดท้ายเราก็ได้มีโอกาสได้ยาวไกล สำเร็จตามความตั้งใจที่ปรารถนางั้นญาติโยมเองก็เช่นเดียวกัน หลายคนหลายท่านเองที่ตั้งเจตนาในการไขว่คว้าบุญญาเนี่ยเขาทำด้วยความตั้งใจจริงๆและทุกบาททุกสตางค์นั้นเป็นเงินบริสุทธิ์ที่ได้มาด้วยความ ตั้งจิตอันเป็นวิมุตติหลุดพ้นให้เกิดขึ้นใช้ได้ จึงได้สละทรัพย์ทำวัดทำวาสร้างเสนาสนะของใช้ทั้งบำรุงน้ำบำรุงไฟนะบำรุงน้ำมันอย่างโยมบางทีใส่บาตรเห็นพระจอด รถน้ำมันจะหมดอ้าวเติมให้เมื่อวานโยมวิลาสินีสมบูรณ์ก็อ้าวเติมไป500เนี่ย เติมไว้เติมแล้วก็วิ่งงานไป ก็ใช้งานกันอย่างนี้นั้นญาติโยมที่เห็นประโยชน์ของการที่เราใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามี ท่านก็เกิดความปิตินะเกิดความเปรมปรียิ่งเดี๋ยววันนี้รถ นะในเรื่องของอเนกประสงค์ที่เราต้องเตรียมไว้เนี่ยเพราะอะไรมันต้องขนกันทั้งวันอย่างเดี๋ยวขยะกองนั้นเดี๋ยวขนไม้กองนี้ ขนหินขนทรายที่มีมันขนกันทั้งวันอย่างโยม จะเอารถรับบาตรไปขนแหมมันก็เดี๋ยวจะพังง่ายสิเพราะมันบอบบางนะมันคนละรูปแบบกันไม่ได้ออกแบบเอาไว้สำหรับเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเป็นรถอเนกประสงค์งานเกษตรที่เราออกแบบไว้เป็นอย่างดีมาเถอะขนได้หมดคุณโยมน้ำฉีดล้างได้เลย ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย เพราะมันมีต้นทุนน้อยคุณโยม โยมจะไปเอารถ 8-9 แสน เอามาขนในเรื่องที่มันเป็นของที่หนักหนา เกินกว่ากำลัง มันก็ล้าเผลอๆจะพังซะได้ นะแต่ถ้าเกิดเอาของที่มันพร้อมลุยพร้อมขนนะต้นทุนไม่ได้มีอะไร ขนในเรื่องของสิ่งต่างๆตามที่เราต้องใช้เนี่ย มันก็ง่ายคุณโยมเราก็จัดสรรไว้ลงตัวเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าคงจะได้มานะแล้วก็มีการถวายบริวารกฐินเป็นรถการเกษตรนะเครื่องยนต์คูโบต้าเป็นรถอีแตนนำพาที่โยมจะได้เห็นกันในวันท้ายๆน่าจะทันสิ้นเดือนตุลาก็คงจะให้ชมได้ เพราะนี่เขาก็เริ่มต้นแล้วทำโครงทำอุปกรณ์ต่างๆเขาแสวงหามาไว้ เราก็ค่อยหาทรัพย์รวบรวมเพราะว่าตอนเขาส่งงานเราก็ต้องจ่ายเข้าไป นะตอนนี้มัดจำไว้แล้วแต่ว่าตอนส่งงานจริงๆก็ต้องจ่ายกันเยอะ ก็เป็นเรื่องเราต้องค้นคว้านี่เป็นบุญกฐินที่เราจัดสรรขึ้นไป ประจำปีอันปีแรกนะมีคณะญาติโยมมาก เราก็ตั้งใจ เห็นประโยชน์ในเรื่องนี้ก็ สร้างรถตู้ไว้คันหนึ่งสำหรับงานต่างๆนานาที่มีเพราะใช้ทั้งปีกันโยม วันนี้เย็นก็ใช้รถตู้เดินทางเพราะว่าพระด้วยโยมด้วยนะคันหนึ่ง ไม่ต้องไปเช่าเขาเช่าเขา10 ครั้งก็ 30,000 แล้วโยม เรานะมีเองซะแล้วก็สบายเพราะว่าวิ่งมาวิ่งไปมันไปได้ทุกที่ โดยเฉพาะแล้วช่วงเขตกฐินเนี่ยโอ้โหเดี๋ยววัดนั้นเดี๋ยววันนี้ลพบุรีก็ต้องไปกันโยม นะต่างจังหวัดก็มีในจังหวัดก็มา ก็เป็นเรื่องปกติ นะพอท้ายปีเราก็เห็นสมควรกับการรับบาตรเพราะโยมเพิ่มสายมา โยมท่านใส่บาตรเพิ่มเติมกันเดิมทีก็มีแค่ไม่กี่สายแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่กัน4เส้นทาง เราก็ต้องเตรียมรถเดียวนะพระสงฆ์เองก็9รูป นะแล้วก็แบ่งสรรกันไปทีมนี้ไปทางนั้นทีมนั้นมาทางนี้ก็ดูแลญาติโยมให้ทั่วถึงไว้ ก็เพิ่มรถสำหรับรับบาตรมา1คันนี่300,000 กว่าบาทก็มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านผ่อนให้นะแล้วก็ส่งงวดในทุกงวดเราก็อุ่นใจนะนี่เป็นบริวารกฐินปีที่แล้ว นะดาวมาแล้วก็ส่งงวดไป มาปีนี้ ก็ลดลงมาจากรถตู้มาเป็นรถคอกจากรถคอกเดี๋ยวรถอีแตนแล้วโยม ก็ลดลงไปนะปีที่แล้วได้มอเตอร์ไซค์ไว้คันหนึ่งวันเกิดนะของขวัญวันเกิดก็ได้มอเตอร์ไซค์1คัน โยมก็ดูแลกันนะแม่ๆท่านก็อุปถัมภ์ให้นะ ก็ถือว่าเป็นโยมที่เห็นประโยชน์ท่านก็เกื้อกูลตามเหตุตามปัจจัยนะท่านพระอาจารย์พระมงคลกติเทโรท่านก็ประสานงานให้ ทุกอย่างก็เป็นไปตามวิสัยปีนี้ก็เหลือรถอีแตนแล้วก็โยม งั้นก็ฝากไว้นี่ก็แม่ บุญเรือนแสงโรจน์พักก็เกื้อกูลมา 5,000 บาทเราก็มาเติมเต็มมาตัดยอดนะฉันเหลือ 75,000 บาทเท่านั้น จะได้แล้วคุณโยมคันนี้นั่นใครที่มีโอกาสอันนี้เข้าไฟแนนซ์ไม่ได้โยมรถอีแตนเขาไม่มีไฟแนนซ์ไหนรับนะเดี๋ยวจะเป็นนึกว่าผ่อนกับแบงค์ไหนไม่มีแบงค์ไหนเขารับอะสิ ถามมาแล้วนะไม่ใช่ไม่ถามนึกว่าจะเข้าไฟแนนซ์ได้ ไม่มีไฟแนนซ์รับคุณโยมเพราะไม่มีป้ายทะเบียนมันเป็นรถส่งกำลังด้วยสายพานใช้งานเกษตรโดยทั่วไป ต้องจ่ายสดเท่านั้นจึงจะได้ก็ประกอบกันด้วยความเพียรฉะนั้นญาติโยมมีโอกาสก็โมทนาบุญกันไว้ ฝากไว้ที่ 0619199149 นะ 0619199149 นะก็ฝากไว้เป็นบุญดีๆ เรื่องบุญกฐินปีนี้ก็กำหนดไว้วันที่12ตุลาคม แต่ก่อนจะไปถึงกฐินเอาเรื่องออกพรรษาก่อนโยมมันจะถึงแล้วนะ วันที่8ยามเช้าเดี๋ยวเรามาร่วมใส่บาตรตักบาตรวันเทโวโรณะกัน จะได้อนุโมทนาของเราในนามของรายการรัศมีธรรมเราก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคุณโยมนะรายการรัศมีธรรมเราก็จัดสรรให้ สำหรับญาติโยมที่จะใส่บาตรในส่วนของตักบาตรเทโวโรณะ ก็โมทนาบุญกันล่วงหน้าเลยนะ มีทั้งหมด10เซตนะ คือ10รูปเราก็9รูปแล้วก็มี1พระพุทธ นะกับพระสงฆ์สามเณรก็รวมแล้ว9รูป ก็ตั้งใจใส่10เซตตามที่เราตั้งมั่นปรารถนาฉะนั้นญาติโยมที่มีโอกาสก็เดี๋ยวจะเตรียมให้ เราก็โมทนานะใครที่มีศรัทธาก็แจ้งความประสงค์มาที่ 0619199149 นะ 0619199149 นะแล้วก็วันนี้เองก็ในนามของรายการรัศมีธรรมเราก็จะรวบรวมปัจจัยจากญาติโยมด้วยแล้วก็ในส่วนตัวด้วยนะ ก็เดี๋ยวใส่ปัจจัยไปร่วมกันบำเพ็ญกุศลศพนะโยมชยดมนะใครที่มีโอกาสไปด้วยตนเองได้ก็ดีหรือว่าจะฝากไปก็ยินดีนะคุณโยมก็แจ้งไว้คือเราไม่ได้นะต้องบังคับญาติโยมนะเดี๋ยวจะจะไปบังคับได้อย่างไรเรื่องของความเป็นความตายเป็นเรื่องของความคุ้นเคย นั้นญาติโยมเองมีความประสงค์ที่จะไปร่วมกันก็พรุ่งนี้ไป นะ แสดงน้ำใจกันในวาระสุดท้ายได้หรือ นะจะร่วมฝากไปก็ยินดีก็โมทนาบุญกันไป นะก็แจ้งความประสงค์มานะ เราก็จะรวบรวมส่งให้ในส่วนนี้นี่ก็เป็นสายบุญหนึ่ง ที่ท่านได้เกื้อกูลเราเป็นอย่างดี ประสานงานนะได้พบคนนั้นได้พบคนนี้งานบุญใดๆก็ตามที ก็มีโอกาสได้พบได้เจอกันเป็นประจำอยู่กันมา10 กว่าปีก็ยังก็ผูกพัน นึกถึงหนวดเลยหลับตาก็เห็นหนวดเขาก่อนเลยนะรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดนะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะงานเจ็บงานป่วยงานสิ่งต่างๆนั้นก็ไม่เคยมีเลยนะไม่เห็นเคยป่วยมีแต่พ่อป่วย ก็ดูแลกันในเรื่องนี้ฉะนั้นก็ขอให้ท่านไปยังคติภพเป็นสุขสุขีหรือสูงไปกว่านั้นก็ถึงมรรคผลนิพพานได้ยิ่งดีเพราะว่าท่านก็อยู่กับบุญนะคุณโยมอยู่กับพระอยู่กับบุญเรื่อยมานะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วคุณโยมก็โมทนาบุญฝากไว้สำหรับทุกท่านที่จะเริ่มร่วมเกื้อกูลกันในเรื่องบุญจัดสรรในการนี้ท่านใครจะเป็นเจ้าภาพหินเกล็ด ก็ฝากไว้นะเหลืออีก 7,000 บาทเพราะว่ากองทุนละ 1,000 บาทเหลือ7กองทุน โยมท่านประเดิมมาให้แล้วในการนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นี่แหละก่อนออกพรรษาคงจะเคลียร์ได้เรียบร้อยทั้งหมดด้วยดีเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้ากรรมฐานแล้ววันที่8 9 10 3วันก็ยอม8 9 10 11จัดสถานที่แล้ว12ก็เท่ากับที่เลย วันนี้เวลาหมดลงแล้วก็ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรม ทุกคนทุกท่านเถิดอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัจันติอายุวโนสุขังพระลังขอเจริญพร